ไปดูเรื่องของการเดินหน้าสำหรับโครงการลดปริมาณขยะในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ วันนี้จังหวัดสงขลาค่ะได้มีการเดินหน้ารณรงค์ลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร สู่วาระสงขลาเมืองสะอาดนะคะ พร้อมกับการประกาศเกียรติคุณ องค์กรปลอดขยะปลอดโฟมนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้กับหน่วยงานในพื้นที่จำนวน ยี่สิบสาม หน่วยงานด้วยกันค่ะ ซึ่งวันนี้นายวีรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะได้เป็นประธานในการมอบประกาศเกียรติคุณ องค์กรปลอดภาชนะโฟมบรรจุอาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แก่องค์กรชุมชนที่ผ่านเกณฑ์ปลอดโฟมจำนวน ยี่สิบสาม หน่วยงานในพื้นที่จังหวัดสงขลาในโอกาสประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะเพื่อเป็นการขับเคลื่อนนะคะกิจกรรมรณรงค์ลดละเลิกการใช้โฟมค่ะในพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็เป็นการคุ้มครองผู้บริโภคลดปัญหาสิ่งแวดล้อมจากขยะโฟมและก็พลาสติกซึ่งก็สอดรับกับ สิบสอง ประเด็นวาระพัฒนาจังหวัดสงขลาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวาระสงขลาเมืองสะอาดนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับโครงการในครั้งนี้นะคะกระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานหลักค่ะในการที่จะรณรงค์ลดละเลิกการใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหารมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้มีการขับเคลื่อนกิจกรรมโดยเฉพาะการรณรงค์ลดละเลิกการใช้โฟมมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันค่ะซึ่งผลงานที่ผ่านมานะคะของสถานบริการสาธารณสุขในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่จังหวัดสงขลาทุกแห่งรวม สองร้อยสิบหก แห่งเป็นพื้นที่ปลอดโฟม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ได้มีการเสริมสร้างหน่วยงานภายนอกค่ะผ่านเกณฑ์ปลอดโฟมได้จำนวน สามร้อยหกสิบเอ็ด แห่งจำแนกเป็นประเภทองค์กร สามร้อยห้าสิบสี่ องค์กรและประเภทชุมชน เจ็ด ชุมชนด้วยกันค่ะซึ่งสำหรับองค์กรชุมชนที่ผ่านเกณฑ์ปลอดโฟมนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั่วประเทศมีอยู่ สามร้อยเก้า แห่งค่ะก็ได้มีการรับมอบประกาศเกียรติบัตรโดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับในพื้นที่จังหวัดสงขลาในรอบนี้นะคะก็มีหน่วยงานองค์กรต่างๆที่ผ่านเกณฑ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสาม องค์กรด้วยกันค่ะซึ่งสำหรับปีนี้นะคะใครหรือว่าหน่วยงานไหนที่ยังไม่มีโอกาสได้รับประกาศเกียรติบัตรดังกล่าวค่ะเดินหน้ากันต่อนะคะสำหรับการที่จะให้เป็นหน่วยงานองค์กรปลอดโฟม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับเกียรติบัตรเช็คเช่นหน่วยงานองค์กรอื่นๆในปีที่ผ่านมาค่ะ